You can see an angel in disguise. In her eyes, you can see the light, see the light. They can hide the magic of love, the magic of love. You never seen a face, baby. She got something to hide. She's so hard to find. She make you fall in love, baby. And from the moment you saw her, she told you.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ ทักษะการอันเดอร์วอลเลย์บอลนะครับ เรามาดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนก็คือลูกวอลเลย์บอลนะครับ การจับมือเราจะจับมือโดยส่วนมากนะครับ ที่เขาจับกันนะครับ เราจะให้ผู้สาธิตนะครับ การจับมือนะครับ ก็คือ เราจะมือขวานะครับกำไว้นะครับ แล้วก็มือซ้ายประคอง หลังจากนั้นก็เอามือซ้ายมาประกบนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นท่าที่ส่วนมากเขานิยมกัน เราจะมาดูการอันเดอร์วอลเลย์เลยนะครับ การอันเดอร์วอลเลย์ที่ถูกต้องนะครับ เราก็ต้องมีการย่อ ย่อนะครับ โดยเท้าที่ไม่ถนัดนะครับออกมานะครับ มือสองข้างเหยียดไปข้างหน้านะครับ โดยการประกบมือที่เราบอกกันนะครับ ย่อลง ย่อลงเวลาให้บอลกระทบนะครับ แล้วก็ดันลำตัวขึ้นเพื่อให้บอลออกไปนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ เราจะดูกัน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่เราจะมาดูว่าการอันเดอร์คู่นะครับ อันเดอร์คู่เราจะอันเดอร์ยังไง เริ่มที่ผู้สาธิตก่อนนะครับ ก่อนที่จะให้เพื่อนๆลองทำดู เริ่มที่ผู้สาธิตก่อนครับ การย่อนะครับ ส่งบอลไป โอเคนะครับ เพื่อนเห็นแล้ว เพื่อนๆลองทำตามครับ เพื่อนๆลองทำตามดูครับ อันนี้จะเป็นการอันเดอร์คู่ จะเป็นอีกทักษะหนึ่งของการอันเดอร์วอลเลย์บอล ต่อมานะครับ จะเป็นทักษะการเซต ทักษะการเซตที่ถูกต้อง เราต้องทำมือนะครับ เป็น เอามือขึ้นมาครับ เอามือขึ้นมา เป็นรูปอย่างนี้นะครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม อยู่ระหว่างศีรษะนะครับ อยู่ระหว่างหน้าผาก แล้วก็เวลาเซตนะครับ ให้ย่อลง ย่อลง เอามือลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อถูกสัมผัสบอลแล้วก็ดันมือออกไป ให้สัมผัสบอลทั้ง 10 นิ้วนะ ดูนะครับ มือ 10 นิ้วนะครับ ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว เมื่อบอลกระทบให้ดึงเข้าไปย่อลงนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ดันลูกขึ้นโดยการผลักนะครับ ลองทำดูครับ ลองทำดู ลองสาธิตนะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับ ลองทำให้ดูอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ย่อลงนะครับ ย่อลงแล้วก็ดันออกไป เพื่อนๆลองทำตาม เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ ครับการเซตนะครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะรวมถึงการเซตคู่ด้วยนะครับ การเซตคู่ให้เห็นนะครับเราจะมาดูทักษะการเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟเรามี 2 แบบ ก็คือการเสิร์ฟมือล่างกับการเสิร์ฟมือบน เราจะมาดูการเสิร์ฟมือล่างก่อนนะครับ การเสิร์ฟมือล่างที่ถูกต้องกำมือไว้ครับ ข้างที่เราถนัดนะครับกำมือนะครับ แล้วก็มือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ให้ถือลูกบอลไว้สมมุติว่าเรามีลูกบอลก่อน ถือลูกบอลนะครับ เราก็โยนขึ้นพร้อมกับการย่อลง ย่อลงแล้วก็เหวี่ยงแขน เหวี่ยงแขน เหวี่ยงแขนที่ถนัดมา แล้วก็ ส่งแรงนะครับจากด้านหลังไปยังด้านหน้านะครับ พอทำได้แล้วนะครับลองมาใส่ลูกบอลดูนะครับถือลูกบอล เหวี่ยงแขนครับเหวี่ยงแขนเหวี่ยงแขนพร้อมย่อตัวแล้วก็โยนบอลขึ้นหนึ่งสองแล้วก็ถ่ายน้ำหนักไป ต่อไปจะเป็นการเสิร์ฟมือบนนะครับ เดี๋ยวเราตามบอลก่อน การเสิร์ฟมือบน เราให้ยืนขาข้างที่ไม่ถนัดไว้ด้านหน้า ข้างที่ไม่ถนัดยืนไว้ด้านหน้า หลังจากนั้นเอามือข้างที่ไม่ถนัด ถือลูกบอลนะครับ ถือลูกบอลที่จะเตรียมโยนที่จะเสิร์ฟไป มือข้างที่ถนัดเหวี่ยงมาด้านหลังพร้อมกับการเอนตัวมา เอนตัวมานะครับถ่ายน้ำหนักมาด้านหลังก่อน หลังจากนั้นเราก็จะโยนบอลขึ้น แล้วก็ถ่ายน้ำหนักจากด้านหลังไปยังด้านหน้า ให้มือกระทบบอลให้ลูกข้ามนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับช้าๆนะครับช้าๆหนึ่งสองสามนะครับช้าๆโยนบอลขึ้นเอนตัวถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า แล้วก็ส่งนะครับ อันนี้จะเป็นการเสิร์ฟมือบนนะครับ เราจะมาดูการกระโดดตบกันว่าการกระโดดตบจะมีลักษณะอย่างไร การกระโดดตบนะครับ ก็จะเป็นเอาเท้าข้างที่ไม่ถนัดออกก่อน นะครับ ออกก่อนแล้วก็ตามด้วยเท้าข้างที่ถนัดมานะครับ ก็คือตอนนี้เราจะใช้ข้างขวานะครับ ก็คือคนถนัดขวา แล้วก็เท้าซ้ายชิด ชิดพร้อมกับการเหวี่ยง ย่อตัวลงเหวี่ยงแขน เหวี่ยงแขนแล้วก็ตอนกระโดดขึ้นให้ดึงมือมาด้านหลังถ่ายน้ำหนักมาด้านหลัง แล้วก็ส่งไปยังด้านหน้า อันนี้จะเป็นการกระโดดตบแล้วตัวอย่างจะเดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างก่อนที่ให้เรียนทำนะครับ ช้าๆนะครับช้าๆแล้วก็จะเป็นซ้าย ขวา ย่อชิด แล้วก็กระโดด นะครับเดี๋ยวลองดูทีนี้เราจะทำแบบเร็วๆลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นการสาธิตนะครับเราทำตามครับเริ่มหนึ่งสองสามนะครับ ซ้ายขวาชิดตบ นะครับ โอเคครับ แล้วก็เราจะมาลองดูกับ ผู้ทดลองของเราลองดูนะครับ การกระโดดตบเราต้องให้ผู้ทดลองหรือผู้กระโดดนะครับ ส่งบอลมาให้เราก่อนนะครับ เราถึงจะส่งบอลให้เขาได้ตบได้นะครับ ให้เป็นจังหวะนะครับ ส่งมานะครับ ด้วยการ under นะครับแล้วก็ under ขึ้นตบ อันนี้ก็จะเป็นการทักษะการตบแบบง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูการทดสอบนะครับ การทดสอบลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟของเราเราจะทดสอบ 2 อย่างนะครับ ก็คือการเสิร์ฟมือล่างแล้วก็การเสิร์ฟมือบน เราจะแบ่งคะแนนเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ช่องนี้นะครับเราจะแบ่งสนามเป็น 6 ส่วนด้วยกัน ช่องนี้ก็จะเป็น 1 คะแนน ช่องนี้จะเป็น 2 คะแนน ช่องนั้นก็เป็น 3 4 คะแนน 5 คะแนนและ 6 คะแนนตามความยากนะครับของการเสิร์ฟ เราจะมาดูผู้ทดสอบคนแรกครับผู้ทดสอบคนแรกเสิร์ฟมาเลยครับ ทดสอบคนแรกนะครับ เสิร์ฟมา ไม่ข้ามนะครับ ไม่ข้ามก็คือไม่ได้คะแนนนะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามก็คือไม่ได้คะแนนผู้ทดสอบคนที่สอง ผู้ทดสอบคนที่สองนะครับ ตกที่ 5 คะแนนนะครับ ผู้ทดสอบคนที่สองตกที่ 5 คะแนน คนที่สามครับ คนที่สามตกที่ 2 คะแนนนะครับ ตกที่ 2 คะแนน ต่อมาผู้ทดสอบคนที่สี่ครับ ผู้ทดสอบคนที่สี่เสิร์ฟออกนะครับ เสิร์ฟออกก็คือไม่ได้คะแนนนะครับ เสิร์ฟออกไม่ได้คะแนนคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายของเราว่าจะได้กี่คะแนนนะครับ ก็ลงนะครับจุดนี้ก็คือ 6 คะแนนตามความยากนะครับ ต่อไปจะเป็นการเสิร์ฟมือบนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเสิร์ฟมือบน เสิร์ฟมือบนเราก็จะแบ่งสนามเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็น 6 ส่วน แล้วก็คะแนน 1 2 3 4 5 6 ตามความยากนะครับ ก็จะมาดูผู้ทดสอบคนแรกนะครับ เริ่มเลยครับ สอบคนแรกนะครับ เสิร์ฟลงที่ 3 คะแนนนะครับ ผู้ทดสอบคนแรกลงที่ 3 คะแนนนะครับ ผู้ทดสอบคนที่สองนะครับ ไม่ข้าม ไม่ข้ามก็คือไม่ได้คะแนนนะครับ ผู้ทดสอบคนที่สามครับ ผู้ทดสอบคนที่สาม 2 คะแนน 1 คะแนนนะครับ 1 คะแนน ตรงนั้นเป็น 1 2 3 เป็น 1 คะแนนนะครับ ได้ 1 คะแนน คนที่สี่ครับ สอบคนที่สี่ ตรงนี้นะครับก็คือ 4 คะแนนนะครับ ผู้ทดสอบคนสุดท้ายนะครับ ลงตรงนั้นก็คือ 3 คะแนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทั้งเสิร์ฟมือบนแล้วก็เสิร์ฟมือล่างนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการทดสอบทักษะการตบ การตบนะครับก็จะมีแต้มนะครับ เราจะสลับกับการเสิร์ฟนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 1 คะแนน 2 คะแนน 3 คะแนน 4 คะแนน 5 คะแนน แล้วก็ 6 คะแนนนะครับ ตามลำดับความยากนะครับ ดูผู้ทดสอบคนแรกเลยครับ ลงที่ 1 คะแนนนะครับ ผู้ทดสอบคนแรกลงที่ 1 คะแนน คนที่สองครับ คนนี้จะลงที่ 3 คะแนนนะครับ ลงที่ 3 คะแนน ผู้ทดสอบคนที่สี่ครับ อันนี้จะเป็นลงที่ 2 คะแนนนะครับ อันนี้ 2 คะแนน ผู้ทดสอบคนสุดท้ายนะครับ ลงที่ 4 คะแนนนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับสำหรับการตบวอลเลย์บอลนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิชิต บุญธานีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพ็ญเพ็ญ ตั้งหารค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนวรรณ จันทรเสนา
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเยาวลักษณ์ นาแก้ว
สวัสดีครับ ผมนายธนพล แทนสูงเนิน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววนิชา สามหาชัย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารวี ธานินค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดา บุตรโยธีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ้ง อันสีละค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกร จันทศรี
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววราพร แก่นท้าวค่ะ
DJSR.com.